โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์กวาดแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อย
ก็แผงหลังหนึ่งเราไม่มีปทุมชูทองแน่นอน นะครับ แล้วสองก็ต้อง รอเช็คความฟิตของดาบิดโรเจล่า นะครับ แล้วก็คาฮิโรโนะติดแบน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่ ยากลำบากมากขึ้นพอสมควร กรณี โรเจล่าก็คงต้องดู วันที่ 23 นะครับว่าความ ฟิตจะกลับมาได้มากน้อยเพียงไรขนาดไหน แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เกินร้อย อยู่แล้วสำหรับแมตช์นี้ นะครับแล้วก็ ยังไงก็ต้องมีแต้มติดมือกลับไปให้ได้นะครับ ส่วนผลจะได้เข้ารอบหรือไม่เข้ารอบนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ย เรา เล่น ในฐานะตัวแทนสโมสรฟุตบอลอาชีพจากประเทศไทย แล้วก็ผลของการเล่นของเราเนี่ยจะมีผลต่อการประเมินไทยพรีเมียร์ลีกในโควต้า AFC Champions League ในปีหน้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ต้องทำเพื่อผลของการประเมินของไทยพรีเมียร์ลีกด้วย
สภาพอากาศน่าจะไม่ใช่
ก็สภาพอากาศไม่มีข้อแก้ตัวนะครับ ไม่มีข้อแก้ตัวอุณหภูมิขนาดนี้นะครับผมคิดว่าตอนเล่นก็อยู่ประมาณสัก 12-13 ก็ไม่น่าจะอยู่ในวิสัยที่เป็นปัญหาสำหรับผู้เล่นนะครับ ไม่มีเรื่องที่จะต้องแก้ตัว แต่ถามว่าอาการล้าจากแมตช์ท่าเรือแล้วก็การเดินทางโดยเครื่องบินไม่ได้นอนทั้งคืน แล้วก็นั่งรถยนต์ต่อมานี่เป็นปัญหาไหมก็เป็นปัญหากับเรื่องของสภาพร่างกายของเด็กพอสมควร ก็ต้องดูวันต่อวันครับว่าความฟิตจะกลับมาคืนได้ขนาดไหน แต่ว่าไม่ว่าความฟิตจะขนาดไหนอย่างไรก็หัวใจก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ต้องเต็มที่